เหมือนเดิมนะครับผมนะวันนี้ก็เป็นวันของรถตู้นะวันนี้ก็จะเอาตัว Commuter นะยาวตัวแต่ง V ไปแต่วันนี้ผมได้โปรดีครับลูกค้านะได้ส่วนลดไปสองหมื่นตอนแรกตั้งอยู่ล้านสองวันนี้เอาไปเลยหนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นบาทกับ Commuter หน้ายาวตัว VIP คันนี้นะครับนะขึ้นมาปุ๊บอ่าสิ่งแรกที่สัมผัสได้คือร้อนครับลูกค้ายังไม่ได้เปิดแอร์มาสตาร์ทชึ่งเลยติดง่ายแล้วคันนี้บอกเลยว่าดีนะเกียร์ออโต้ด้วยขับง่ายไม่ต้องเมื่อยนะคันนี้ไมล์แค่แสนสองรถห้าปีไมล์แสนสองคุณเฉลี่ยเอาใช้น้อยไหมความจริงปกติรถตู้มันต้องไปเหนือใต้ออกตกไปหมดต้องใช้เยอะแต่คันนี้ไมล์เพียงแสนสองรถห้าปีคำนวณเอาใช้น้อยจริงๆแม่งใช้แม่งสูสีกับอีโคคาร์เลยดูซิช่วงล่างเป็นไงมั่งนะรอบเกียร์มาไวมากช่วงเบรกโอเคอยู่กึกจะใช้ในครอบครัวก็ได้ใช้รับนักท่องเที่ยวก็ได้นะหรือจะใช้เป็นแบบทำเป็นงานประจำก็ได้นะไม่ว่าจะเป็นรับแขก VIP VIP ต่างชาติต่างเมืองเนาะต่อนะครับลูกค้านะในของส่งข้างในกันก่อนเลยตัวรถเนี่ยก็นั่งข้างในแล้วคันนี้ย้ำไปอีกทีนะครับว่าไมล์เพียงแค่แสนสองเท่านั้นอันนี้ได้เป็นพวงมาลัยสามก้านนะครับผมเกียร์ออโต้จอ touch screen ได้ครับลูกค้าเพิ่มเสียงลดเสียงใช้งานได้ปกตินะครับผมนะเออแล้วก็มีโหมด traction control มาใช้ก็คือโหมดกันลื่นคันนี้จะเป็นคุมโทนสีเบจทั้งคันนะครับผมนะข้างหน้าดูดิเบาะแม่งยังใหม่ๆเลยเห็นไหมนั่งสบายลูกค้านะแต่ถ้าตรงนี้ไม่มีคนนั่งคุณก็แค่ดึงออกมาเป็นที่ตั้งโครงตั้งของตั้งน้ำก็ว่ากันไปเนาะเออใช้งานได้ปกติตรงนี้มี power outlet ให้นะครับผมนะนี่ตัวเสียบกล้องหน้าเขาเดินสายมาให้เรียบร้อยแล้วเห็นไหมเพียงแค่คุณซื้อกล้องมาเองคือคุณติดปุ๊บเสียบสายปั๊บจบอันนี้ปรับแอร์ตอนหลังก็มีปรับตรงนี้ได้เลยนะครับผมนะแล้วก็นี่เป็นช่องเก็บเงินเมียนะครับผมนะหรือเก็บแว่นนั่นเองนะจ๊ะข้างบนนี้ก็มีช่องเก็บของนะครับลูกค้านะเจ้าของเก่าเขาแต่งมาให้นี่ข้างหน้าพอสังเกตแล้วเยอะแล้วอะเหลาเหลาเยอะเหลือเกินไปดูข้างหน้ารถกันหน่อยแล้วค่อยวนมาข้างหลังดีกว่าไปอันนี้นะครับผมนะมันก็ตามสไตล์เขาแหละ Commuter หน้ายาวนะครับผมนะไฟหน้าใสๆไฟเดินไฟตัดหมอกมีครบแต่ทรงลงแม็กเรียบร้อยส่วนยางครับลูกค้าอันนี้ได้ยางของโยโกฮาม่านะไฟเลี้ยงหูจกก็มีมาให้ส่วนประตูเขาเขียนว่าออโต้มันคือ ประตูดูดคันนี้ก่อนจะเข้าตัวรถผมให้ดูคันนี้ก่อนเลยสติกเกอร์เห็นไหมทำไมผมต้องดูสติกเกอร์แม่งแทบทุกคันเลยวะเพราะว่าตอนออกจากป้ายแดงสติกเกอร์ตรงนี้มันเป็นสติกเกอร์ที่ คิว ซี เขาตรวจเช็ครถว่านี่เป็นรอยแบบที่ตัวรถมันต้องไอประตูมันต้องกระทบกันนึกออกใช่ไหมอันนี้มันจะมีมาตั้งแต่ป้ายแดงในส่วนของข้างหลังก็แต่งเป็น VIP ครับลูกค้าไม่ว่าจะเป็นพงเป็นไฟเป็นลำโพงเครื่องเสียงรวมไปถึงจอทีวีส่วนเบาะเป็นเบาะใหญ่สามแถวเบาะสีเบจมีที่พักโครงพักแขนและข้างหลังนี่บอกเลยว่าแอร์เย็นเจี๊ยบแน่นอนดูไฟบ้าน ยู เอส บี ให้สองรูชาร์จวงชาร์จแบตที่วางแก้วน้ำสองใบคอนโซลเตี้ยแถมช่องกลางเนี่ยเขาแต่งมาเห็นไหมเด็กเล็กสามารถเดินผ่านได้เลยสบายๆทั้งตอนนี้แล้วก็ตอนที่สองส่วนข้างหลังครับลูกค้านี่มาดูกันเซ็นเซอร์มาเต็มกล้องมาครบนะครับผมนะข้างหลังนี้ก็สามารถวางกระเป๋าเดินทงเดินทางได้นะสองขึ้นมา turn ขึ้นมาได้เลยแล้วคันนี้เป็นแอร์ไมโครบัสเรียบร้อยนะครับผมสนใจดูความจริงเรียนเชิญเข้ามาได้นะครับผมที่กฤษฎากู๊ดคาร์มีคุณเลือกมากกว่าหนึ่งร้อยคันสำหรับรถตู้นะมันจะเป็นตู้เตี้ยหน้าสั้นตู้เตี้ยหน้ายาว Commuter VIP เวนจูรี่มีครบนะเอาเป็นว่ามาที่นี่เป็นนี่แน่นอนสวัสดีครับ